คือ คืออยากจะบอกว่าดีใจ ดีใจมากๆ <laughs> ดีใจ ดีใจกับกล่องของขวัญวันเกิดกล่องหนึ่งที่เปิดออกมา แบบเป็นกล่องที่หนักมาก นึกว่าโดนแกล้งซะแล้ว กล่องอะไรเนาะคือหนักแท้ เปิดออกมาคือแบบโอ๊ยดีใจหลาย <laughs> ครบเครื่องเลย ครบทุกอย่างอุปกรณ์ รู้อยู่ว่ามีอ่านกินฮะอ่านกิน <laughs> อ่านกินน้ำเจ้าภาพ มะละกอ บักฮุ่งเนี่ย ปกติที่เคยไปเห็นอยู่ร้านไทยนะ สูงสุดคือร้อยประมาณร้อยห้าสิบ อันนี้เห็นราคาติดอยู่ร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยคือแบบ โอ้โหสุดยอดมากเลยอะ คิดฮอดบักฮุ่งบ้านเฮาเนาะแบบบักฮุ่งถูกๆไหมมันมีความรู้สึกจั่งใดล่ะ บางบางเทื่อน่ะเฮาคิดอยากจะกินนะ แต่แบบเห็นราคาแล้วแบบ โอ๊ยบ่กินดอก <laughs> ประมาณนี้เลยอะ มันก็บ่ได้แพงดอกแต่ว่า มันมีความรู้สึกว่า บ่กินก็บ่เป็นหยังดอกอิหยังประมาณนี้นะ ความรู้สึกเนาะ แต่ว่ามันก็คือว่าแหละตำแครอทหรือว่าตำอิหยังก็ได้ตำเพื่อแบบให้หายอยากแค่นี้เองก็ก็จบแค่นั้นนะบ่ได้ถึงกับว่าคอขาดบาดตายไม่กินไม่ได้ตายแน่ๆอิหยังสิบ่ถึงขนาดนั้นร้อยแปดสิบหกคนนี่ถือว่า สุดยอดราคาสูงมากก็ว่าได้บ่เคยเห็นนะเคยเห็นเต็มที่ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบห้าประมาณเนี่ยหลังจากช่วง ช่วงแบบสถานการณ์เอ่อ สถานการณ์วิบวับหรือว่าสถานการณ์อ่าน้ำมันขึ้นได้หลายเนี่ยคือแบบราคาบักฮุ่งนี่แบบสุดยอดอีหลี มี มะละกอ มีหน่อไม้สองกระป๋อง มี อ่า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าส้มตำอ่ามีน้ำปลาร้าคุณไม้แหละแล้วก็มีทิพรสอ่ามีมะขามเปียก มีปลาร้า ปลาปลาแดกแบบนี้ก็คือส่วนมากเขาจะตามร้านไทยทั่วไปเนาะจะเป็นปลาร้าแบบนี้ล่ะซะมากกว่า แต่แบบสามารถปรุงได้ทั่วไปอหย่างเสียมีขนมจีนหนึ่งห่ออ่ามีขนมจีนหนึ่งห่อมีข้าวปุ้นด้วย คือคือเขาเคยเฮ็ดให้เขากินอ่ะเขาจะรู้ว่ามีอหยังแน่ที่เขาจะถามว่ากิน อ่า กินเมนูแบบเนี้ยที่เธอเคยเฮ็ดให้กินเนี่ยมันต้องใส่อิหยังอิหยังแหน่จั่งซี้ก็คือเคยเว้าบอกให้ฟังว่าประมาณนี้ล่ะอิหยังซี้จั่งบักขามเปียกอะเขาเคยซื้อมาให้นะ ซื้อมาแบบเป็นเป็นน้ำเป็นขวดอะมันจะบ่แซ่บแต่ถ้าซื้อมาแบบเป็นแบบจั่งซี้มันถือว่ามันโอเคนะมัน บางเทื่อน่ะเป็นคือจั่งบักขาม อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ ขามขามหวานน่ะออกเป็นมันบ่เปรี้ยวอ่ามาตำแตงตำหยังนี่ต้องแบบมะขามเปรี้ยวๆนะจะแซ่บเนาะ เนี่ยเป็นของขวัญที่ หนักที่สุดกล่องใหญ่ที่สุดเปิดออกมาแบบโอ๊ยดีใจดีใจนะดีใจกว่าได้กระเป๋าหลุยส์อีก <laughs> <laughs> รีวิวค่ะรีวิว รีวิวของขวัญวันเกิดเป็นกล่องของขวัญที่ใหญ่และก็หนักมากแล้วก็เปิดออกมาแล้วแบบโอ้ยดีใจหลายจะได้กินตำบักหุ่งของแท้ <laughs> บักหุ่งใส่ตันนะบักหุ่งที่บ่บ่มีเม็ดมั้งอันที่มันเป็นเขาเอิ้นอีหยังนะบักหุ่งหยาบอะฮะเนี่ยมันมันเป็นแข็งๆไหมมันเป็นแบบ อ่าจังไดล่ะ นักๆอะหนักเติบอยู่ได้นะเขาไม่ได้ขายเป็นโลนะบักหุ่งเขาขายเป็นเขาขายเป็นเขาขายเป็นหน่วยนะขายเป็นหน่วยแต่ละหน่วยก็จะแตกต่างกันไป เคยเจอสุดๆเลยอ่ะร้อยห้าสิบนี่คือย่างออกมาเลยเนี่ยไปไปย่างไปเบิ้งสำรวจสินค้าสินะประมาณนี้เลยนะ กับแบบ ถือว่าเป็น ของขวัญ <laughs> อันมีค่า <laughs> ของขวัญอันมีค่ามหาศาลของรอบปีก็ว่าได้สุดยอดมากเลยชอบชอบขอบคุณหลายๆจ้ะนะขอบคุณไปยัง <laughs> ครอบครัวลูกสะใภ้ <laughs> ก็จะตำให้เพิ่นกินนั่นแหละตำให้เด็กน้อยสู้เด็กน้อยกินเด็กน้อยมากินข้าวปุ้นนะกินข้าวปุ้นอ่าเส้นขนมจีนน่ะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำปลาสิเขาก็ว่าแซ่บแล้วจังซี่นะคะคือ เขาบ่ค่อยได้สัมผัส อาหารประเภทแบบนี้นะมันโดนๆมากินเทื่อมันก็โอเคแหละแต่ว่าถ้าตำเสีย ตำพวกเพิ่นตัวน้อยๆอ่ะ ก็บอกว่าตำเผ็ดๆนะอีหยังเสียทั้งๆที่เจ้าของก็กินเผ็ดบ่ได้แต่เพิ่นบอกว่าถ้าตำบ่เผ็ดอ่ะมันบ่แซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้ก็สิ ตำให้เพิ่นกินนั่นแหละก็คือก็ถือว่าโอเค ชอบชอบมากเลยเป็น ของขวัญวันเกิดที่แบบ โอ้โหถ้าเจออย่างนี้ทุกเดือนก็คงจะดีนะไม่ใช่น้อยเลยแหละ ครบครบเครื่องเลยอ่ะก็จะมีมีไอ้ อ่าพวกเครื่องปรุงอื่นๆนะก็พอมีอยู่นะพวกผงชูรสหรือว่าพวกไอ้ อ่าบักอ่าอีหยังนะที่เป็น บักกอกอะบักกอกตากแห้งก็ยังเหลืออยู่ที่เอามาจากบ้านยังเหลืออยู่แซ่ ก็จะทำการ ตำส้มตำเมนูวันนี้ก็คือตำส้มตำให้กับ ลูกๆหลานๆ <laughs> สมุนทั้งหลายแหล่นี่แหละกิน เมนูวันนี้ก็คือนี่แหละออกมาจากของขวัญนี่แหละเป็นของขวัญที่ประทับใจ ชอบมากอยากได้แบบนี้แหละ อันลุยเลยอย่างเนี่ยไอโฟนไอโฟนก็อยากได้เยอะแต่ ราคาเนาะถ้าเราถึงราคามันก็ โอ้สูงคือว่าแหละมันก็ มีพอใส่มีโทรศัพท์บ่แม่นนิดหน่อยเครื่องที่มาขอโทรศัพท์เครื่องใหม่ iPhone สิบห้า สิบหกนี่ก็คือสิบ่ดอก <laughs> ยังมีพอใช้อยู่อยากได้ทำไมจะไม่อยากได้ล่ะนี่แหละอันนี้แหละอิ่มพร้อมเนี่ยคุณไม้จะพาแซ่บวันนี้ มากินตำบักหุ่งนำยายไพเด้อบาดนี้ไพก็ได้ ขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณสำหรับคำอวยพร จากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหายหลังหมอกหลังไมค์ก็ยังบ่ลืมกันทักทายกันเข้ามาอวยพรวันเกิดให้ก็ขอให้พรที่เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆให้มาก็ขอให้ย้อนกลับไปหาสู่ผู้สู่คนเป็นร้อยเท่าพันเท่า ให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนสวยหล่อ อ่าบ่อึด <laughs> บ่อึดเงินใช้ <laughs> บ่อึดเงินใช้แต่ขยันทำงานคือว่าล่ะ ขอให้มีความสุขทุกทุกคนทั่วหน้า ขอบคุณที่หลายเลยนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับคำอวยพรวันเกิดในปีนี้ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.